ตัวจริงทางการเมืองปรากฏตัว
ครับ
ในก็คือคุณทักษิณ คนที่ต้องลุกอย่างพี่โอว่าก็คือคุณเศรษฐาแต่สัปดาห์นี้ทั้งตัวจริงและตัวลุกเจอต้องฝ่าดงของฝ่ายค้าน
ใช่
ทั้งสองคนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ครับ
3-4 เมษายนนี้
ครับ
ทั้งตัวจริงทักษิณชินวัตรและเศรษฐาทวีสิน จะโดนชกฟรีที่สภาครับ
แล้วคุณทักษิณเกี่ยวอะไรคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสภา
เอานี่คุณดูวันก่อนเนี่ยคุณโรมตั้งกระทู้ถามคุณทวีตั้งคำถามพูดถึงคุณทักษิณก็ไม่ได้พูดขอใช้โทนี่วูดซัมประธานบอกว่าใช้ไม่ได้ ให้ใช้คำว่าอดีตนายกรัฐมนตรี
โอเคห้ามเอ่ยชื่อ
ห้ามเอ่ยชื่อ
เป็นข้อบังคับของสภา
นี่คือการยั่วครับ
การอภิปรายเนี่ยฝ่ายค้านได้สิทธิ์22 ชั่วโมง
ใช่นานมาก
ประธาน2 ชั่วโมงทำไมประธานเยอะจัง
ใช้เวลาเบรก เบรกก็หยุด ปรามซะบ้าง ปิดไมค์ซะบ้าง
ประธานขอเวลาในการตอบโต้ ตอนนี้ประธานไม่ตอบโต้ฝ่ายรัฐบาลนะตอบโต้ฝ่ายค้าน
พี่ช้างดูนะบริบทของคุณวันมูฮัมหมัดนอมาทาเนี่ยเวลาสู้กับฝ่ายค้านเนี่ยเสียงดังไหม
เข้มแข็งเลย
โอ้โห
ปกติเนี่ย ครูวันนอ นะที่ผมเรียกครูวันนอเพราะท่านเคยเป็นครูมาก่อนนะ
ท่านเป็นครูที่วิทยาลัยครูสงขลา
ครับก็จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะแต่ว่าพอทำให้ครูวันนอโมโหเนี่ยเห็นไหม เห็นก่อนโต้คุณโรมไหมทีนี้ฝ่ายรัฐบาลและพรรคร่วมเนี่ยขอ6 ชั่วโมง
ใช้เวลาชี้แจง
ครับคือ
ใช้เวลาชี้แจง
ผมไม่ตั้งคำถามกับครม.กับพรรคร่วมนะ6 ชั่วโมงเนี่ยเพราะฝ่ายค้านได้ 22แต่ผมตั้งคำถามกับประธานทำไมตั้ง2 ชั่วโมง
ใช่ ต้องสองชั่วโมงคงไว้ปรามนี่ไง
นะครับฝ่ายข้อหาฝ่ายค้านนี่เยอะมาก
เอาละประเด็นฝ่ายค้านเยอะมาก
นะ
ไม่จริงใจไม่ตั้งใจเพิกเฉยต่อการแถลงนโยบาย
ครับ
ขาดประสิทธิภาพไม่ขับเคลื่อนนโยบาย ในการแก้ปัญหาของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเร่งด่วนสวนทางกับความเป็นจริง
อันนี้ตอนยื่น
ไม่แก้ปัญหาหนี้สินภาคเกษตรภาคธุรกิจและประชาชนโดนอีกไม่ลดค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับไม่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ฟื้นฟูหลักนิติธรรม
ยังมีผิดพลา
ให้มีประสิทธิภาพ
ดเรื่องหรือเรื่องคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับ
อันนี้คือปมทั้งหมดนะต่อมา
แล้วก็ เรื่องการปฏิรูปกองทัพเรื่องอะไรต่างๆนี่นะการแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองปัญหาศึกษาอาชญากรรมไร้ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายยังไม่สามารถ ฟื้นฟูบทบาทสำคัญของไทยในเวทีโลกได้นายกเถียงเลยเรื่องนี้ไปมาหลายประเทศ
ใช่ไปทั้งหลายประเทศ
นะ ทีนี้คุณ ชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าหากปล่อยปละละเลยให้รัฐบาลบริหารประเทศดินเนี่ย อย่างไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถไร้เป้าหมายในไร้จริยธรรมไร้พุทธิภาวะโอ้โหนี่เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะไปหมดเลยนะ
และเป็นข้อหาที่รู้ไหม ถ้าพูดขนาดนี้ไม่น่าใช้สิทธิ์ในมาตรา152เป็นการอธิบายทั่วไปถ้าข้อหาขนาดนี้มันเข้า151คืออภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ
แบบลงมติ แต่รอบนี้ที่เขาไปใช้152เขาต้องการทำเรื่องเดียว
ครับ
มีเวลาจำกัดมากเพราะฉะนั้นสอยเปิดแผล
เปิดแผล
ชิงแต้ม
วุฒิเปิดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไอ้นั้นวุฒิไม่มีคะแนน <laughs> รอบนี้ชิงแต้มในบริบทการเมืองและ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้รอดูนะ คุณเศรษฐาใช้คำว่าบูลลี่
ครับ
กดทับคุณเศรษฐากระแทกกลับไปที่คุณทักษิณครับ
เนี่ยตอนนี้เนี่ยก้าวไกลเขาจัด34คน
34 คนได้เวลา 17 ชั่วโมงครับ
ครับ
รอดูซุปเปอร์สตาร์ที่เขาติวเข้มกันอยู่ตอนนี้
ครับตอนนี้17 ชั่วโมง34คนหัวหน้าทีมติวเข้ม สิริกัญญา
สิริกัญญา
ตันสกุล
แสดงว่ามุ่งเน้นไปเรื่องอะไร
เรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจปากท้อง
นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเงานะ
เงาพุ่งเป้าทิ่มไปที่ไหนทิ่มไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกระแทกไปที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีสรหนึ่ง
ฮะ อ๋อก็คนเดียวกันไง
ก็คนคนเดียวกันนี่ไง
คนเดียวกันไง
เห็นไหมเราก็บอกว่าลุกตัวเดียวนะเดินหมากผิด
ครับ ครับ
เป็นปัญหา ฝ่ายค้านเขาเจาะ ประเด็นอะไรครับ ปมทักษิณกับสองมาตรฐานอ้าวประเด็นอยู่ตรงนี้พี่ช้างที่เขาพนันกันอยู่ตอนนี้นะโต๊ะพนันโต๊ะกาแฟวงกาแฟนะ
ครับ
ระหว่างประชาธิปัตย์กับก้าวไกลใครชกไปถึงคุณทักษิณมากกว่า
โอ้ ผมว่าประชาธิปัตย์นี่มีสองปีก ไม่รู้นะว่าปีกไหนชก
ผมว่าปีกที่ชกอ่ะจะเป็นปีกเก่า
นั่นคือปีกคุณชวนกับคุณจุรินทร์นะแต่ปีกที่อาจจะแบบชกแบบเย็บเย็บ
ใช่
ไม่ชกจริง
ถักเฉียว
นะนั่นก็คือปีกหัวหน้าพรรคปัจจุบันนะ
เขาให้ไปซื้อของที่ปากซอยไม่แวะอีกร้านหนึ่ง <laughs> ต่อมาเรื่องแจกเงินดิจิทัล ประเด็นต่อมาคือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากตอนนี้เศรษฐกิจซบเซานะพี่ช้าง
ครับ
เราต้องยอมรับนะปีนี้หนักหน่วงทีเดียว
เอ้ามันแบบว่าอภิปรายยังไงคุณก็ตอนแรกเนี่ยฝ่ายค้านก็ ขัดขวางเรื่องเงินดิจิตอลต้องพูดคำนี้นะตอนนี้จะบอกว่าล่าช้า แล้วมาบอกว่าเศรษฐกิจมีปัญหาแล้วคุณบอกว่าไม่วิกฤต
ก็เขาไม่ให้แจกดิจิตอลคุณก็ไปทำเรื่องอื่นที่ ต่อมาเรื่องที่ดินสปก.มีคนจองคิวแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นพรรค ก้าวไกลมากกว่าเพราะว่าประชาธิปัตย์อภิปรายเรื่องสปก.กลัวโดนย้อนกลับ
ก้าวไกล กลัวโดนสอยกลับ ตอนนี้เลขาธิการพรรคก้าวไกลจองกฐินครับ ต่อมาละเลยปราบปรามมาเฟียทั้งในและนอกประเทศ
อันนี้เห็นบอกว่าอันนี้เขาแค้นอยู่นะ แค้นรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เป็นหัวหน้าปราบมาเฟีย เพราะว่า เดือนก่อนเห็นไหมปะทะกันในสภา
พี่ช้างรอบนี้นะคุณดูนะ ภาพเดียวอาจจะเสียวกันทั้งบาง
ครับ
ภาพเดียวนะต่อมาเรื่องแนวทางเรื่องพื้นที่ทับซ้อนและอาณาเขตดินแดนครับ
เรื่อง OCA เรื่องคล้ายๆเรื่องการจะไปขุดก๊าซในพื้นที่ทับซ้อนในทะเล
ครับ ประชาธิปัตย์ก็ปักธงเช่นเดียวกันประชาธิปัตย์โฟกัสไปไม่กี่ประเด็นครับ
ครับ ครับ
หนึ่งกระบวนการยุติธรรมที่สองมาตรฐาน ต่อมาบทบาท ของอดีตนายก อันนี้คือเห็นไหมล่ะ
ครับ
มันโฟกัสไปที่ไหนโฟกัสไปที่นู่น
ใช่
จันทร์ส่องหล้า ดิจิตอลวอลเล็ต เขาบอกว่าจะสอยไปถึงยาบ้า5 เม็ดด้วยนะ
ที่ไปแก้
ที่ออกระเบียบ
ข้อบังคับระเบียบใหม่
และปัญหาเรื่องไฟใต้ที่สุมขอนขึ้นมาอีกรอบในเดือนรอมฎอน
ซึ่งเพิ่งเกิดปัญหานี่ด้วย
ใช่
นะครับเนี่ย
แล้วเป้าใหญ่จะไปที่ใคร
เห็นไหมคุณเศรษฐาทวีสินแน่นอนนะคุณทวีสอดส่องสองมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมคุณร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องอะไรหมูเถื่อนเรื่องสบกเถื่อนนะฮะแต่แล้วก็เรื่องมาเฟีย
ครับ มีไก่เถื่อน
นี่ไงมีแล้วก็มาเฟีย
ปราบมาเฟียนะคุณชาดาเนี่ยปราบมาเฟียรอบนี้จะปราบในสภาได้หรือไม่รอลุ้นและแรงเหวี่ยงไปกระแทกสำหรับก้าวไกลไม่มีอะไรเทียบเท่ากับชกคนรุ่นเดียวกัน
ปราบมาเฟีย แล้วไปชกทำไมคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหนึ่งไม่ได้เป็นสส
ไปที่
สองไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
เปล่าเขาไปทำลายที่พรรคเพื่อไทย
แล้วเกี่ยวอะไร
นี่คือหัวใจในการอภิปรายไพ่ตายของก้าวไกลจะอยู่ที่ไหน ไปที่นี่ครับ
ครับ
คุณทักษิณ
ก็จะเป็นข้อเป็น คือก้าวไกลต้องสร้างวาทกรรม งานถนัด
ใช่และต้องเล่นบริบทในเรื่องของ
ครับ
ก่อนหน้านี้กดทับเห็นไหม กดทับอายุติธรรม นะ ขาดการบังคับใช้กฎหมายและกฎหมายใช้เฉพาะคนบางกลุ่มครับ
ครับ
การซักฟอกรัฐบาลรอบนี้มันจะไฮไลท์ไม่แต่แรงเหวี่ยงไปไหนสุดท้ายปลายทางจะไปจบอยู่ที่ปรับครม.
จริงๆเนี่ยเขาต้องการปรับอยู่แล้ว แล้ว การอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ยมีผลอะไร
มันมีผลทำให้บางคนเสียว
ไม่ผมคิดว่าฝ่ายค้านตอนนี้ก็ดูจากพี่โอพี่วีนี่แหละว่าใครจะถูกปรับ พอใครจะถูกปรับก็เนี่ยอภิปรายตอกย้ำเขาเรียกว่า บ่อน้ำมัน
เขาเรียกว่าตอกลิ่ม
ขุดบ่อน้ำมันและพอปรับจริงเห็นไหมผมอภิปรายเพราะผมอภิปราย
อ๋อ
นี่ไง
นี่แบบ
คือฝ่ายค้านเนี่ยรู้ว่าตัวเองอภิปราย
ครับ
ในแง่ทำให้รัฐบาลคิดว่าไปเอาคิดตามจะเอาไปปรับไม่มี แต่ฝ่ายค้านรู้ว่าเขาจะปรับอยู่แล้วทีนี้จะได้ไปหาเสียงได้ไงพี่โอว่า
ครับ รอบนี้
ผมอภิปราย เป็นเพราะผมอภิปรายเห็นไหมเขาปรับครม.เลย
นี่เขาก็เรียกว่า เข้าวังตักวักน้ำ
ครับ วักเข้าวัก
วักน้ำเข้าวังเลย
นะฮะ
สี่รัฐมนตรีเขาบอกว่าตอนนี้หนาวหนาวร้อนๆกันรัฐมนตรีหนึ่ง
ครับ
ตึ้งเป็นครูครับ แต่ไปคุมทหาร <laughs> อันนี้ก็ หนาวหนาวร้อนๆแน่นอนครับจองกฐินเลยครับ
ซึ่งก้าวไกลอภิปรายกลาโหมแน่ คนที่สอง
คนที่สองรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ดูการประชาสัมพันธ์อ๋อมีอยู่คนเดียว นะครับ
ต่อมาเดิมทีเขาบอกว่ามทครับ
ครับแต่ตอนนี้เป็นช่วยมท
ช่วยมทครับ
เพราะมท เนี่ยเขาเยายากเป็นหัวหน้าพรรค
ใช่
แม้ว่าจะไปบ่นๆกับรองนายกว่างานยุ่งมากเบื่อมาก แต่ถูกคำถามว่าแลกกันไหม
เนี่ย
เงียบเลย
<laughs> มทครับตอนนี้โฟกัสไปอยู่ที่นั่นและสุดอีกคนหนึ่งเขาบอกพี่ช้าง
ครับ
อันนี้ก็เกิดแรงเหวี่ยงที่กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังตอนนี้กระแทกไปที่รัฐมนตรีว่าการเขาด่านายกนะ
เอาแน่นอนเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการเนี่ยรู้กันทั้งบางแล้วว่า หลังสงกรานต์เปลี่ยนแน่และชื่อที่เราเคยเปิดชื่ออะไรนะ
พอผ่านครับ พิชัยเขาว่ากันว่ามาแรงที่สุด พิชัยชุนนะพิชัยชุนนะ
ไม่ใช่พี่แดงไม่ใช่พี่แดง
<laughs> ไม่ใช่นาริฟนะพิชัยชุนนะเขาบอกว่าชื่อมาแล้วตอนนี้การปรับครม.จะสร้างความกระฉับกระเฉง ให้รัฐบาลหรือไม่นายกรัฐมนตรีต้องไปฝ่าดงแข้งในสภามาก่อนนะ
ครับ
และฝ่าดงแข้งในสภาไม่พอนะตอนนี้ต้องฝ่าพลังบางอย่างของคุณทักษิณ
ฝ่าพลังบางอย่างครับนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้พบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ